สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาชมพระนะครับส่องพระ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กับผม เก่ง พรพ่อโสธรนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ว่านะครับเนาะ เพื่อเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เจอพระพิมพ์นี้นะครับ จะได้รู้ชื่อนะครับแล้วก็รู้ที่มานะครับ นะ ของพระพิมพ์นี้นะครับว่าเป็นพระชื่ออะไรนะครับของหลวงพ่ออะไรนะครับแล้วก็ วิธีการสร้างดียังไงนะครับ แต่พระพิมพ์นี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ เจอก็จะเป็น เป็นพระใหม่นะครับแต่พิมพ์นี้นะครับเนาะแต่พระพิมพ์นี้นะครับต้องดูเนื้อหาดีๆนะครับเพื่อนพี่ๆนะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับเนาะ พระพิมพ์นี้นะครับสร้างปีสองสี่แปดห้านะครับ นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ดูใหม่ๆไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นล้อพิมพ์นะครับเนาะใหม่ๆนะครับต้องดูให้เก่าครับสองสี่แปดห้านะครับเดี๋ยวผมจะมา เล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับว่า เป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับนะ แล้วก็ ชื่อพระอะไรนะครับ นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเนาะพูดตรงๆนะครับก็เมื่อวานหยุดไปนะครับเนาะ ก็แสดงความเสียใจนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับนะกับคุณครูนะครับแล้วก็เด็กๆนะครับ ที่จากไปนะครับเนาะ ในเหตุ โศกนาฏกรรมนะครับที่หนองบัวลำพูนะครับ ก็แสดงความเสียใจจริงๆนะครับ ก็คิดแล้วผม ผมได้ฟังข่าวนะครับผมก็ไม่ก็ไม่กล้าเข้าไปดูนะครับไม่กล้าเข้าไปอ่านอะไรมากมายนะครับมันมันมันจุก มันจุกอกนะครับนะ เพราะอะไรครับเพราะผมก็มีลูกครับนะครับ ลูกผมคนโตเจ็ดขวบครับนะคนเล็กสี่ขวบครับก็เท่ากัน เด็กๆน้องๆที่สูญเสียไปนะครับเนาะ นะครับแล้วลูกของคนผมเลี้ยงเองมาตลอดนะครับเนาะผมเลี้ยงเองตลอดนะครับผมไม่ได้ให้พ่อแม่ให้ใครมาเลี้ยงนะครับ ผมเลี้ยงเองกับแฟนมาตลอดทั้งสองคนนะครับ แล้ว แล้วเด็กสี่ขวบเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็คือลูกชายคนเล็กผมมาสี่ขวบนะครับเนาะ ก็ด้วยความที่เขาเป็นเด็กนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับตอนเขาตื่นนะนะตอนเขาตื่นอ่ะ เขาก็มีดื้อบ้างซนบ้างอะไรนะครับตามสไตล์เด็กผู้ชายนะ อ่าเราก็มีดุบ้างนะครับเนาะบางทีก็ตีเตือนบ้างอะไรนะครับตีเบาๆเตือนบ้างว่ามันไม่ถูกไม่ดีนะครับ แต่ครับ เด็กอ่ะตอนหลับเนี่ยนะครับตอนหลับเนี่ยเขาเป็น แบบผมว่าเขาน่ารักนะเขาดูหน้าตาเขาไร้เดียงสาที่สุดแล้วนะครับเพราะเด็กตอนหลับอ่ะคือเด็กนะครับเนาะ บางทีก็คาบขวดนมไว้อะไรนะครับเนาะมันดูน่ารักดูไร้เดียงสาที่สุดแล้วนะครับ แล้วโอ้คนนั้นนะครับเนาะไม่รู้ว่าผีห่าซาตานอะไรมาเข้ามามามาสิงจิตใจเขานะครับเนาะ ถึงแบบฆ่าเด็กตอนนอนหลับได้นะครับผม โอ้โห เกินไปครับเกินคนนะครับไม่รู้ว่าเดี๋ยวเรียกคนเลยครับเนาะผีห่าซาตานอะไรมาสิง หัวจิตหัวใจเขาถึงถึงขนาดนั้นนะครับเนาะ ถ้าเด็กตอนหลับได้เนี่ยโอ้โหแบบ พูดไม่ออกนะครับเนาะ ก็ผมก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเนาะกับ พ่อแม่นะครับที่สูญเสียนะครับ ลูกหลานนะครับเนาะ โอเคครับโอเคครับ นะก็มาเรื่องของเราครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็พระพิมพ์นี้นะครับนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ บางคนก็จะเรียกพระเนื้อดินนะครับพิมพ์สมาธินะครับ หรือไม่บางคนก็จะเรียกว่าพิมพ์เส้นลวดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับของหลวงพ่อโตนะครับ วัดโพธิ์ศรีเจริญนะครับสุพรรณบุรีครับเพื่อนๆพี่นะครับสร้างปีสองสี่แปดห้านะครับนะ ก็มี หลวงพ่อที่ร่วมปลุกเสกนะครับก็จะมีหลวงพ่อจงนะครับหลวงพ่อมุ้ยนะครับหลวงพ่อกาบนะครับผม ก็เป็นจะเป็นพระประสบการณ์ทางพื้นที่นะครับเนาะคนพื้นที่ห่วงครับก็เลยไม่ค่อยมีมาในสนามเท่าไหร่นะครับนะ นะครับ ก็ ก็พระเครื่องนะครับของหลวงพ่อโตนะครับวัดโพธิ์ศรีเจริญเนี่ยท่านก็คือสุดยอดเรื่องประสบการณ์นะครับคนพื้นที่เขาจะรู้กันดีนะครับเนาะ นะครับ ก็ประวัติของหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตเป็นพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับซึ่งอาวุโสที่สุดนะครับที่วัดบ้านกลางนะครับท่านเป็นรุ่นพี่ของ พระเมธีธรรมศาสตร์นะครับหรือสวัยนะครับผมหลวงพ่อสวัยนะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดวัดบ้านกลางนะครับ แต่หลวงพ่อโตตัดสินใจมาสร้างวัดนะครับตามการนิมนต์ของชาวบ้านเมื่อปีกุลนะครับที่แต่เดิมเรียกว่าดงตำหม่อมนะครับ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากวัดบ้านกลางนะครับเพื่อให้ชาวบ้านได้ทำบุญนะครับโดยไม่ต้องเดินทางไกลในสมัยในสมัยนั้นนะครับก็คือวัดเนี้ยท่านท่านเป็นคนสร้างนะครับเนาะเนี่ยครับวัด โพธิ์ศรีเจริญนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ ปุญญสิริองค์นี้เป็นพระที่มีความรู้ความสามารถรอบด้านนะครับทั้งการพัฒนาและวิปัสสนากรรมฐานนะครับตลอดจนเวทวิทยาคมนะครับ ท่านเป็นศิษย์นะครับประวัติของท่านนะครับท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับแล้วก็หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ และเป็นสาธมิกกับหลวงพ่อเรื่องนะครับวัดใหม่พินสุวรรณนะครับผม หลวงพ่อโตท่านมีวิชานะครับผม ก็พระเนื้อดินพิมพ์นี้นะครับนะเมื่อท่านสร้างเสร็จปีสองสี่แปดห้านะครับ ท่านก็ปลุกเสกเองเรื่อยมานะครับผม และยังนำไปให้เกจิอาจารย์ดังในยุคนั้นปลุกเสกอีกนะครับก็คือหลวงพ่อจงนะครับวัดต่างนอกนะครับ หลวงพ่อกาบนะครับวัดจันทร์นะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ หลวงพ่อเรื่องวัดใหม่พินสุวรรณนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ และยังนำฝากพิธีพุทธาภิเษกตามวัดต่างๆอีกหลายพิธีนะครับ และสุดท้ายครับนะครับสุดท้ายนะครับ ท่านได้นำบรรจุไว้ใต้ฐานนะครับพระพุทธเทวเทพนะครับพระประธานของวัดนะครับ และต่อมานะครับแต่กุเมื่อปีสองห้าสองศูนย์นะครับเจ้าอาวาสองค์ต่อมาคือหลวงพ่อเสงี่ยมนะครับได้นำพระเครื่อง ดินเผานี้ออกมาแจกจ่ายแก่ประชาชนนะครับพระเครื่องนี้จึงแพร่หลาย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับผม ก็พระหลวงพ่อโตนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับชาวบ้านเอาไปบูชาแล้วมีประสบการณ์มากมายนะครับผม พระแตกกุเมื่อปีสองห้าสองศูนย์นะครับเนาะ คนคงจะเพิ่งจะเคยเห็นนะครับเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีแบบคนรู้จักนะพิมพ์นี้นะครับไม่ค่อยมีคนรู้จัก ก็ในกลุ่มเช็คผ้าก็มีคนมาถามบ่อยๆนะครับเนาะแต่นานๆนะครับนานๆจะมาถามที นะครับ ก็พระนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ก่อนอื่นนะครับเนาะ พระสร้างปีสองสี่ไปปลายๆนะครับเนาะสองสองสี่แปดกว่าครับ ผมเคยเห็นนะเพื่อนๆพี่ผมเคยเห็นทั่วๆไปแต่เนื้อเนื้อไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เนื้อจะใหม่ครับผมว่าน่าจะมีการสร้างล้อพิมพ์นะครับเนาะแต่ผมไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับนี่ครับ สองสี่แปดสองสี่แปดนะครับกว่าๆนะครับ แปดศูนย์ถึงแปดห้ารุ่นพี่ดูความเก่าเห็นไหมครับ ต้องดูความเก่านะครับนะพระดูพิมพ์อย่างเดียวไม่ได้นะครับนะ ต้องดูความเก่าประกอบนะครับนี่ครับเนื้อดินเผาครับนะครับธรรมชาติการเผานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียกปางสมาธิหรือ เรียกบ่อยๆก็พิมพ์เส้นลวดนะครับของหลวงพ่อโตนะครับเนาะ หลวงพ่อโตนะครับ วัดโพธิ์ศรีเจริญนะครับผม ครับ ก็เพื่อเพื่อนๆพี่ๆเจอนะครับเนาะจะได้รู้ว่านะ พระพิมพ์นี้เรียกอะไรนะครับดียังไงนะครับผมแล้วก็ ของหลวงพ่ออะไรนะครับเนาะที่มา มาเล่าสู่กันฟังนะครับเรามาพูดคุยกันครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนะครับ มาครับเพื่อนๆพี่ลงกล้องนะครับ นี่ครับ เห็นหน้าท่านไหมครับพี่มาวี ธรรมชาติความเก่าครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับดินขี้กุครับนะครับ นี่ครับ ความชื้นความอะไรในกุนะครับมันเป็นชั้นๆตะกันตะกันนะครับนี่พี่ นี่ครับ ครับ มีพิมพ์นี้นะครับนะนี่อันนี้ก็ลานะครับเนาะลาดิน มีพิมพ์นี้นะครับแต่เนื้อหา ไม่ถึงนะครับเพื่อนๆพี่นะครับแต่ไม่น่าจะเก๊นะครับองค์ที่ผมเห็นนะแต่น่าจะเป็นยุคหลังเพื่อนๆพี่นะครับ อาจจะมีสร้างล้อกันออกมานะครับเนาะ นี่ครับ เล่นถึงยุค เขาสร้างปีสองสี่แปดกว่านะครับเนาะ ต้องดูให้เก่าครับพี่เพื่อนๆพี่นะครับ ดูให้เก่าครับเห็นไหมครับ นี่ครับเนี่ยความเก่านะครับ เนี่ยการสร้างแบบเนี่ยโบราณนะครับมันไม่มีไหมครับเอาตอกนะครับ เอาตอกปาดนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับรอยคูดนะครับ รอยคูดจะไม่เท่ากันนะครับเนาะ คนโบราณนะครับเนาะ เขาก็เอาวิธีการสร้างแบบโบราณนะครับเนาะมาทำนะครับมาทำผ้านะครับเนาะ พอตอก ตอกตัดเนี่ย เขาเหมือนมันเป็นเคสด้วยนะเพื่อนๆพี่นะครับแต่ผมจำไม่ได้นะครับมันเป็นเคสนะครับเป็นเคสอย่างหนึ่ง นะครับ นี่ครับเนาะเห็นไหมครับรอยตอกปาดนะครับ ก็สักนิดนึงนะครับเนาะพอดีมีอาจารย์ ท่านหนึ่งแนะนำผมมานะครับเนาะรอยตอกปาดเนี่ยครับเพื่อนๆพี่นะครับ ต้องดูให้ไม่เสมอกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ ดูไม่ให้เสมอกันนะครับถ้าเสมอกันนั่นจะเป็นนะครับนะ จะเป็นเหมือนสกอตไบรท์นะครับเนาะสกอตไบรท์ชุดน้ำนะครับแล้วก็รูปนะครับเนาะ เห็นไหมครับรอยตอกปาดต้องไม่เท่ากันนะครับนะครับเพราะตอกมันมาจากไม้ไผ่นะครับมันมาจากธรรมชาตินะครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่จุดหนึ่งที่ดูการสร้างพระเก่านะครับเนาะนะครับ แบ่งปันกันครับเนาะแบ่งปันความรู้กันครับเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับ นี่ ก็โอเคนะครับนะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดติดตามช่องเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ไว้ชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กับผมได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ